เปิดน้ำตรงนี้ออกเพราะว่าถ้าเกิดน้ำไปออกมา ใช่ไหมพี่ใหญ่นะ ตอนนี้จริงๆแล้วน้ำเนี่ยจะท่วมขึ้นมาสูงกว่านี้ทีนี้พอเราไม่โคขุดตรงนี้น้ำก็จะลดระดับลงไป เดี๋ยวน้ำไปคลองตรงโน้น
บ้านคนทั่วไป
อันนี้ก็ มีมาด้วยกันทั้งหมดหลายส่วนก็มีท่านเลขานายกตอนนี้มาเป็นตัวแทนของท่านนายกวิษณุโตสมบัตินะก็มาดูแลตรงนี้และในส่วนนี้อบตในพื้นที่ครับท่านอบตจรินนะครับท่านก็เพราะว่านี่ผลกระทบของหมู่ท่านโดยตรงเนี้ย
โอ้โห เยอะกว่า
แต่ตอนนี้เราพอเราขุดตรงนู้นน้ำก็ไหลไปนู่นแล้วไง ไหลไปนู่น
ก็ท่วมบ่อยในตรงเนี้ย ท่วมบ่อยนะใช่ว่า อันนี้เราแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันไปก่อน ต่อไปก็มีการจะวางท่อระบายน้ำเสริมด้วย
น้ำไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปอย่าง
แก้ไขก่อนนะคะเบื้องต้น
น้ำไปที่หมดแล้ว เฟิร์นเอารถมาให้เนี่ย
เอารถมา
ช่วย
เล่นน้ำเหรอ
ไปเลยครับ
ก็ไล่หนูนั่นน่ะหมดเลยเหมือนกันปากทาง ข้ามสนามบอลสนาม
ยังบอกว่าน้ำเมื่อก่อนถนนเก่าตก3 วัน 3 คืนน้ำยังไม่ท่วมเลยมีแค่ขังแอ่งนิดเดียวเอง ขังให้ตรงนั้นน่ะหน่อยเดียวเอง
มันถนนขีดตามหลักมันต้องยิงมาแต่เลยนะ
มันตามหลัก
ให้มันลงไปนู่น
บริษัทอะไรขาย
ก็เดี๋ยว
มันยังไงครับ แล้วเครื่องอยู่ไหน
กำลังมา
แล้วครับแม่งใกล้
ซอยนะ
ไปแล้ว
ต้องให้พี่ถังให้พี่เบา
เปิดนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเอาเครื่องมา วางข้างทางแล้วดูดข้ามถนนได้เลยพี่
ได้ เสาอ่ะ
นี่ไง
อยู่บนเสามาร่วนอ่ะ
สมประสงค์แก้ววิรันนะครับผู้ช่วยสสดร.ศักดิรักษ์ โสประพันธ์และที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ก็มาร่วมกันแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ซอยน้าสลีนะครับวันนี้ก็ประสานหน่วยงานที่เข้ามาร่วมเกี่ยวข้องเราก็จะมีองค์การบริหาร อบต.ภูตาหลวงนะครับท่านนายกวิษณุโตสมบัติได้ส่งท่านเลขานายกมาแล้วก็ท่านอบต.จรินนะครับอบต.ในพื้นที่ของเราท่านก็มา ร่วมด้วยแล้วก็มีผู้ใหญ่หมูเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3ซึ่งก็มาร่วมด้วยแล้วก็ได้รับการสนับสนุน รถแมคโครมาจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3ครับน้องเฟิร์นนะครับซึ่งมาขุดรางระบายน้ำตรงนี้จะทำให้สามารถใช้เครื่องสูบน้ำได้นะครับก็ตอนแรกน้ำท่วมขึ้นมาถึงระดับเลยเส้นสีแดงมาเลยครับก็ ท่วมยาวไปนู่นเลยนี่พอเราขุดน้ำก็จะไหลไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่องสูบน้ำสูบออกตรงนู้นแล้วก็น้ำก็น่าจะลดลงเดี๋ยวเราไปดูตรงที่สูบน้ำหน่อยนะครับ ครับก็เราเอาเครื่องสูบน้ำมา ลงมาติดตั้งนะครับก็สนามบินนะครับเครื่องสูบน้ำด้วยความสนับสนุนจากเจ๊จัว นะครับเครื่องสูบน้ำมา เราก็จะสูบน้ำตรงนี้นะครับมาให้
ไหนจะเผาถ่านนะโหเอาดินโปะ
ตรงนี้ได้ จะได้ง่ายหน่อยใช่ป่ะ เพราะปกติถ้าเราไม่แมคโครขุดมาเนี่ยน้ำมันมาไม่ได้น้ำมาไม่ได้ก็ดูดไม่ได้มันดูดไกลประมาณ
อ๋อเหรอ ไฟดับอ่ะ
จากนู่นน่ะมันดูดยากนี่ถ้าเราขุดลงข้างทางมาแล้วก็
แล้วข้อมูลของไอ้เอ๋ไหม
ดูดข้ามไปฝั่ง พอน้ำตรงนี้แห้งก็
ชาร์จอยู่ไป
ถนนก็จะแห้ง
ไฟไม่เป็นเงียบ
ถนนตัวนี้ถ้าปล่อยไว้น้ำท่วม พัง ครับวันนี้ก็
ขอบคุณพี่มากเลย
ครับสวัสดีครับก็เป็นหมู่3ที่มาดูแลแล้วก็วันนี้ผู้ใหญ่หมูเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3หมู่ ก็มาดูแลน้องประชาชนครับสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ ผู้ใหญ่หมูก็ข้ามดูดข้ามดูดข้ามตอนแรกมันอยู่นู่นมันดูดไม่ได้ ดูดไม่ได้
รถมาด้านหลัง
นะ
แค่ปล่อยไปครึ่งนึงก็แหละ
ได้เลย ความสดตรงนี้ ข้างไหนเนี่ย
ยี่ห้อเดียวกันเลยใกล้เคียงเลยนะ อันนี้มันทิ้งไม่ได้เลยไง
ตัวดูดให้เลย